สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ซีรีส์สุขภาพ การรู้สารสนเทศด้านสุขภาพเพื่อป้องกันโรคเรื้อรังของผู้ทำงานวัยปลาย คลิปที่แล้วเราได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ทำให้เกิดโรคอ้วน รวมทั้งภัยร้ายที่เกิดต่อร่างกายของคนเป็นโรคอ้วน คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีลดน้ำหนักที่ปลอดภัยและไม่อันตราย มีวิธีการที่จะแนะนำอย่างไรบ้าง ตามมารับชมได้เลยค่ะ การปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหาร ลดการรับประทานอาหารตระกูลแป้ง เส้นข้าว ผลไม้ เป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีหน้าที่ให้พลังงาน แทบจะไม่มีประโยชน์ด้านอื่นเลย ฉะนั้นถ้าไม่ได้ใช้พลังงานจำเป็นจะต้องจำกัด การจำกัดหมายถึงการโฟกัสที่กิจกรรมของเรา วันไหนมีการออกกำลังกายมีการใช้ ถ้าวันไหนมีการออกกำลังกาย มีการใช้พลังงานที่มากขึ้น ออกนอกสถานที่คุณอาจจะเลือกทานได้เยอะหน่อย วันไหนที่นั่งยาวๆ เช่น ยุ่งอยู่กับเอกสารทั้งวัน วันนั้นก็ต้องลดแป้งลง จะช่วยลดโรคอ้วนลงพุงในวัยทำงานได้เช่นกัน นอกจากการกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะ ครบถ้วน และปริมาณเหมาะสมแล้ว การออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย ก็จะยิ่งช่วยให้การควบคุมหรือลดน้ำหนักได้ผลดียิ่งขึ้นสำหรับการออกกำลังกายที่ได้ประโยชน์สูงสุด ประกอบด้วย ระยะเวลาการออกกำลังกายแต่ละครั้ง ควรติดต่อกันนานมากกว่า 20 นาที เพื่อให้ระบบการเผาผลาญของร่างกายทำงานต่อเนื่อง เป็นผลดีต่อระบบการไหลเวียนเลือด ควรออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ ซึ่งจะดีต่อหัวใจ แต่ถ้าทำได้ทุกวันจะยิ่งส่งผลดีต่อสุขภาพและการควบคุมน้ำหนักด้วย สำหรับผู้ทำงานที่มีปัญหาเรื่องการอ้วนลงพุง ควรทำกิจกรรมระหว่างวันเพิ่มขึ้น ซึ่งจะไม่ถือเป็นการออกกำลังกาย แต่ถ้ามีการออกกำลังกายร่วมด้วยก็จะดีมาก เช่น เดินให้มากขึ้น การเดินแทนการใช้ลิฟต์ ยืนสลับกับนั่งในการทำงาน มีคนอ้วนอีกจำนวนไม่น้อยที่ไม่สามารถลดน้ำหนักได้ด้วยการควบคุมอาหาร และการออกกำลังกาย ต้องใช้ยาช่วยลดความอ้วน การใช้ยาลดความอ้วนควรอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด และไม่ควรใช้ยาลดความอ้วนติดต่อกันนานๆ เพราะอาจเกิดผลข้างเคียงรุนแรงได้ นอกจากนี้มีหลายรายที่หยุดใช้ยาลดความอ้วนแล้วกลับมากินอาหารตามปกติร่างกายอ้วนเหมือนเดิม แต่ก็มีบางรายที่อ้วนกว่าเดิมเสียอีก ทั้งนี้เพราะคนนั้นไม่ควบคุมอาหารนั่นเอง ควรใช้ยาลดความอ้วน เมื่อใช้วิธีกินอาหารและการออกกำลังกายเป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้ว ประมาณ 3-6 เดือน ยังไม่สามารถลดน้ำหนักได้ดี และควรใช้ยาลดความอ้วนภายใต้ความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ควบคู่กับการปรับลดอาหารและการออกกำลังกาย ไม่ควรไปซื้อยาลดความอ้วนด้วยตนเองตามร้านขายยา ร้านเสริมสวย ทางอินเทอร์เน็ต หรือคลินิกที่ไม่มีการตรวจของแพทย์ ยาลดความอ้วนที่ยับยั้งการย่อยไขมัน ร่างกายคนเราได้รับไขมันเข้าไป ไขมันจะถูกย่อยสลายให้มีขนาดเล็ก และดูดซึมเข้ากระแสเลือด และนำไปใช้เป็นพลังงานและเหลือเก็บสะสมไว้ได้ ยากลุ่มนี้ออกฤทธิ์ลดการย่อยสลายไขมันในทางเดินอาหาร ทำให้ไขมันมีขนาดใหญ่ และไม่สามารถถูกดูดซึมจากทางเดินอาหารได้ ไขมันจะเหลือทิ้งมากับอุจจาระ ถ้าใช้ยากลุ่มนี้ติดต่อกันนานๆ อาจทำให้ท้องอืดและเกิดการขาดวิตามินชนิดที่ละลายได้ดีในไขมันได้แก่วิตามิน A D E K หากผู้นั้นไม่กินอาหารให้ครบหมู่ ยาที่ออกฤทธิ์ต่อสมองนี้จะทำให้รู้สึกไม่อยากกินอาหาร ทำให้เบื่ออาหาร รู้สึกอิ่ม และเมื่อลดปริมาณอาหารลง น้ำหนักตัวก็ลดลง ยากลุ่มนี้เป็นยาที่มีฤทธิ์แรง และมีผลข้างเคียงสูง เช่น เหนื่อยใจสั่น นอนไม่หลับ หงุดหงิดง่าย เป็นต้น และเมื่อมีการใช้ติดต่อกันนานๆ อาจจะทำให้เกิดความผิดปกติทางจิตและประสาท นอกจากนี้ยังมียาอื่นๆ ที่ใช้ในการลดความอ้วน เป็นต้นว่า ยาระบายชนิดต่างๆ ชาลดความอ้วน และยาที่เร่งการเผาผลาญอาหาร เป็นต้น ยาระบายช่วยให้ระบายหรือถ่ายอุจจาระบ่อยขึ้น แต่ไม่มีผลต่อการลดความอ้วนโดยตรง เมื่อใช้ไปนานๆ ร่างกายจะไม่ถ่ายอุจจาระได้เอง ต้องใช้ยานี้ถึงจะถ่ายอุจจาระได้ บางรายอาจเกิดการดื้อยา เพราะร่างกายเราเคยชินกับยานี้ ถ้าใช้ในขนาดเดิมอาจไม่ได้ผล ต้องใช้ขนาดสูงขึ้น เพื่อให้ร่างกายถ่ายอุจจาระเหมือนปกติ ยาขับปัสสาวะเป็นยาที่มีฤทธิ์เพิ่มการขับปัสสาวะหรือน้ำออกจากร่างกาย ใช้รักษาโรคความดันเลือดสูง หรือโรคหัวใจและหลอดเลือดบางชนิด เมื่อใช้ชนิดนี้ร่วมกับยาลดความอ้วน จะเพิ่มการขับปัสสาวะของร่างกายให้เพิ่มมากขึ้น ไปรบกวนสมดุลของน้ำและเกลือแร่ของร่างกาย และส่งผลเสียต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดได้ หากใช้ปริมาณมาก อาจมีอันตรายได้ การใช้ยาชนิดนี้ร่วมกับยาลดความอ้วน เพื่อช่วยลดผลข้างเคียงของยาลดความอ้วน ซึ่งมักมีอาการเหนื่อยใจสั่นนอนไม่หลับเป็นต้น แต่ถ้าใช้ยาลดความกังวล หรือยานอนหลับติดต่อกันอาจทำให้ติดยานอนหลับได้ นอกจากยาลดความอ้วนแล้ว ยังมีการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ใยอาหาร สมุนไพร วิตามิน และยาบางชนิด เพื่อช่วยทำให้รู้สึกอิ่ม ลดการดูดซึมอาหาร ช่วยระบายหรือบำรุงร่างกาย แต่ไม่มีหลักฐานการศึกษาทางการแพทย์ที่ยืนยันว่า ได้ผลดีในการลดความอ้วน มีราคาค่อนข้างแพง และอาจทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายได้ การตัดสินใจเลือกใช้ยาหรือผลิตภัณฑ์เพื่อลดความอ้วน ควรใช้เท่าที่จำเป็นและได้ผลดีอย่างชัดเจนเท่านั้น ไม่ควรเชื่อคำโฆษณา การผ่าตัดลดความอ้วนแบบง่ายคือ ใส่สายรัดกระเพาะ ทำให้กระเพาะเล็ก อิ่มเร็ว ถ้าไม่ได้ผลจะต้องทำการผ่าตัดใหญ่ นั่นคือตัดลำไส้ทิ้งบางส่วน เพื่อให้ตัวย่อยและการดูดสารอาหารลดลง ถ่ายทิ้งมากขึ้น ทำให้น้ำหนักลดลงได้ การที่ร่างกายน้ำหนักขึ้น เพราะการกิน และวิธีกินที่ผ่านมาไม่ถูกต้อง ทำให้ร่างกายมีของเหลือเก็บในสิ่งที่ไม่อยากจะเก็บ การลดน้ำหนักที่ยั่งยืนคือกินให้ลดลง ต้องเลือกกินให้เหมาะสม เช่น เนื้อสัตว์ผัก และไม่เกินสิ่งที่ตนเองต้องใช้ โดยเฉพาะแป้งและผลไม้ หากปฏิบัติตัวแล้ว ได้ผล การกินต้องเปลี่ยนเป็นแนวนี้ตลอดไป หมายความว่าพฤติกรรมการกินต้องเปลี่ยน ปริมาณการกินต้องเปลี่ยน และควบคุมให้คงที่สม่ำเสมอ ต้องค่อยๆ ปรับพฤติกรรมการกิน การลดน้ำหนักที่ยั่งยืนจริงๆ ต้องใช้เวลาประมาณ 2 ปี ในการฝึกตนเองให้ชินกับการกินแบบใหม่ และนิสัยแบบใหม่ ทั้งหมดนี้เป็นความรู้ด้านสุขภาพให้กับผู้ทำงานวัยปลาย และผู้ที่จะเตรียมตัวเกษียณอายุราชการ ได้เตรียมความพร้อมในการดูแลรักษาสุขภาพตนเองและผู้ใกล้ชิด พร้อมทั้งเข้าใจและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตที่จะส่งผลต่อการมีสุขภาพที่ดีขึ้น แต่หากเป็นโรคเหล่านี้แล้วเราก็จะได้รู้จักวิธีการในดูแลตนเองและเตรียมพร้อมรับมืออย่างเข้าใจ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมซีรีส์สุขภาพมาอย่างต่อเนื่องตลอดทุกช่วงที่ผ่านมา อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองและคนที่คุณรัก แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ